สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องขั้นตอนการสอนเกม การสอนเกมให้ผู้เล่นเข้าใจและสนุกสนาน ต้องอาศัยขั้นตอนอย่างชัดเจนและเป็นระบบเพื่อให้ทุกคนได้ประโยชน์อย่างสูงสุดในการเล่น ขั้นตอนแรกคือการเตรียมความพร้อมก่อนสอน ผู้สอนต้องเลือกเกมที่เหมาะสมกับวัยและจำนวนผู้เล่น เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น และกำหนดพื้นที่การเล่นให้เหมาะสม ขั้นตอนที่สองคือ อธิบายวัตถุประสงค์ของเกม ทำให้ผู้เล่นเข้าใจทำไมว่าถึงเล่นเกมนี้ เช่น ความสนุก ผ่อนคลาย เพิ่มทักษะ หรือความคิดสร้างสรรค์ ความสัมพันธ์ ขั้นตอนต่อมาคือ อธิบายกฎกติกาอย่างชัดเจน ผู้สอนควรอธิบายกฎกติกาที่ง่ายและเข้าใจง่ายยกเว้น อย่างมีสมาธิให้ผู้เล่นเห็นภาพ ขั้นตอนที่สี่คือ การแบ่งหน้าที่และจำนวนผู้เล่น ตามกำหนดบทบาทและจำนวนผู้เล่น ให้กลุ่มอย่างชัดเจนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจหน้าที่บทบาทของตัวเอง ขั้นตอนที่ห้าคือ สาธิตหรือทดลองเล่น หากเล่นเกมซับซ้อนหรือมีกติกาข้อมากอาจจะมาทดลองเล่นแบบสั้นๆก่อนเริ่มเกมเล่นเกมจริง ขั้นตอนที่หก เล่นเกมอย่างเป็นระบบ ผู้สอนต้องสังเกตการเล่น ตรวจสอบว่าผู้เล่นทุกคนเข้าใจกฎกติกา และเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ ขั้นตอนที่เจ็ดคือ สรุปหลังเล่นเกมให้ผู้เล่นสะท้อนเห็นประสบการณ์ เช่น สิ่งที่ได้เรียนรู้ ความสนุกสนาน ความร่วมมือ และชี้ให้เห็นประโยชน์ของเกม เช่น การทำงานเป็นทีม การแก้ไขปัญหา หรือความคิดสร้างสรรค์ สุดท้ายคือ ปรับปรุงหรือเพิ่มเติมกิจกรรม หากพบว่ากฎกติกายากเกินไป หรือไม่ราบรื่น สามารถปรับปรุงในครั้งต่อไป เพื่อให้การเล่นสนุกสนาน และได้รับประโยชน์มากที่สุด ดังนั้นการสอนเล่นเกมมีขั้นตอนไม่เพียงทำให้ผู้เล่นสนุก แต่ยังช่วยให้เกิดการเรียนรู้พัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ ความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ